วันนี้เราจะไปรับป้ายขาวกันค่ะ
ดูเนื้อดิเหลืองแอปเลย กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ โอเคอ่าดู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 
เอาลูกสาวดูค่ะ
ดู ดูค่ะโอ้โห
ดูเนื้อดูเนื้อ
กรอบนอกนุ่มใน
ค่ะเซลล์ก็ทำการเปลี่ยนป้ายให้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช้อปนะคะ วันนี้เราจะไปรับป้ายขาวกันค่ะ แต่ว่าก่อนไปรับป้ายขาวเราแวะไปเอาการบ้านน้องโปรแกรมมาแล้วนะคะ รับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเอาป้ายขาวกันที่ บ้านโป่ง ราชบุรีค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ที่พระจรรองเท้าค่ะ ไป
อ้าว ก่อนที่จะถึงศูนย์รถนะคะ เจอทุเรียนค่ะ เราจะลงมา
ร้านร้านเดิมเจ้าเก่า
รับประกันเนื้อค่ะ
ร้านเดิมเจ้าเก่าค่ะ
เนื้อเข้า
อ้ายกับเอ็มชอบมาซื้อร้านนี้นะคะ เรามาดูกัน
อ่าแม่ค้าแนะนำตัวเพื่อน YouTube ดูได้มาซื้อ
เออมาเลยมาเลยมาเลยเอาเนื้อไหนจ๊ะ
เอากรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในเหรอจ๊ะ
นี่ สวยนะคะ
ร้านอยู่ตรงแนะนำเลย เลยธกสกำแพงแสนมานิดนึง ซ้ายมือร้านแรกแม่ค้าใจดี
สังเกตนะลูกทุเรียนไว้มีหมดลูกทุเรียนจะลงหมดเลย
เออ
เนี่ยค่ะ นี่มีวัดอุณหภูมิด้วย
เออ มีที่ล้างมือด้วยปลอดภัยหายห่วงค่ะ
รูปสวยมากค่ะ
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในเนื้อเหลืองแอปเลยแหละนี่ดูเนื้อดิเหลืองแอปเลย กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ โอเคอ่าดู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 
เอาลูกสาวดูค่ะ
ดู ดูค่ะโอ้โห
ดูเนื้อดูเนื้อ
กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในลูก
โอเคค่ะ
แม่มีล็อกก็ได้นะ
<laughs> นี่มีใบรับประกัน เดี๋ยววันนี้น้องของเราจะได้เปลี่ยนป้ายแล้วนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เซลล์ก็ทำการเปลี่ยนป้ายให้นะคะ เลขนี้เราได้ไปจองที่ขนส่งมานะคะ ค่ะ วันนี้พาน้องมาเปลี่ยนป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกัน
ค่ะ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มด้วยนะคะ บ๊ายบาย